เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าฮะ ของเจ้าเจชนาธิป สื่อญี่ปุ่นตัดเกรดผ่าฟอร์มชนาธิปเกมซัปโปโรพ่ายคาชิมะแอนเลอร์ สามต่อหนึ่ง สื่อญี่ปุ่นออกมาให้คะแนนและวิเคราะห์ฟอร์มของชนาธิปสงกระสินหลังเกมที่ทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านพ่ายคาชิมะแอนเลอร์ไป หนึ่งต่อสาม ในศึกเจลีกนัดล่าสุด โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมว่า เว็บไซต์ฟุตบอลของญี่ปุ่นอย่าง soccer digest dot com ออกมาให้คะแนนนักเตะของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรหลังเปิดบ้านแพ้คาชิมะแอนเลอร์ไป หนึ่งต่อสาม ในศึกเจลีกเมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยของคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน โดยสื่อดังกล่าววิเคราะห์ว่ามีส่วนร่วมในจังหวะสำคัญ และพยายามหาทางที่จะทำเกมรุกสร้างสรรค์เกมในทุกพื้นที่แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ส่วนคะแนนสูงสุดมีอยู่ สอง คนได้แก่มาคุมะ อาราโนะและแอนเดอร์สัน โลเปสที่ทำไป หนึ่ง ประตูได้ไป หก คะแนนเท่ากัน โหก็น่าเสียดายนะครับที่ชนะคุงแพ้ซะงั้น ซึ่งเกมนี้ดูๆแล้วค่อนข้างจะเล่นยากไปหน่อย ไม่เป็นไรครับในรอบหน้านัดหน้าเดี๋ยวเราจะแก้มือกันใหม่ มาดูข่าวทั่วไปกันบ้างนะฮะของบอลไทยนะครับว่ามีข่าวอะไรกันบ้างช่วงนี้ กาม่าปวดหัวช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ถอนเพิ่มอีกสองราย หลังจากนั้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันเดียวกันเควิน ดิรมรันแบ็กซ้ายของการท่าเรือ เอฟ ซี กับเอกนิษฐ์ปัญญาของเชียงใหม่ เอฟ ซี ต้องถอนตัวเพิ่มอีกสองรายหลังมีอาการบาดเจ็บรบกวนและคงคิดว่าไม่น่าจะหายทัน โดยแบ็กซ้ายของสิงห์เจ้าท่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมล่าสุดที่ทีมเสมอกับ พี ที ที ระยอง หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่กองกลางจากพยัคฆ์ล้านนาเจ็บที่ข้อเท้าตั้งแต่สัปดาห์ก่อนในเกมที่ทีมบุกมาพ่ายต่อ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อสอง เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาและไม่ได้ลงสนามในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้อเล็กซานเดร์กามากุนซือใหญ่ของทีมตัดสินใจเรียกตัวกิติพงษ์แสนสนิทแบ็กซ้ายจากอัสสัมชัญยูไนเต็ดและโชติพัฒน์พุ่มแก้วจากเชียงใหม่ เอฟ ซี เข้ามาแทนที่และลงฝึกซ้อมกันทันที ขณะเดียวกันมาโก้บาลินีและกรพัฒน์นารีจันทร์ที่ยังไม่ได้เดินทางมารายการตัวนั้นก็เตรียมเดินทางมาสมทบกับทีมโดยกองกลางจากชัยนาทฮอร์นบิลจะตามมาสมทบในวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ช้างศึกเลือกธีราทรคัมแบ็กหน้าที่กัปตันทีมชาติไทยในรอบ สอง ปี ศิริศักดิ์ยอดญาติไทยแม่ทัพของทีมชาติไทยชุดใหญ่แต่งตั้งธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสขึ้นเป็นกัปตันทีมลุยไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า หลังจากธีรศิลป์แดงดามีอาการบาดเจ็บถือว่าเป็นการกลับมาสวมปลอกแขนอีกครั้งในรอบ สอง ปี หลังเคยทำมาแล้วในครั้งล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกลุ่ม บี นัดที่ หก เปิดบ้านแพ้ซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อสาม ในเกมดังกล่าวโกอุ้มสะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้แมตช์ออกไปแพ้ที่ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสี่ เจ้าตัวโดนแบนไปหนึ่งนัดก่อนที่ทีมชาติไทยจะมีการเปลี่ยนจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาเป็นมิโรวานรายวัฒน์พร้อมกับให้กวินธรรมสัจจนันท์เป็นกัปตันทีมอย่างไรก็ตามรองกัปตันทีมชุดนี้เป็นหน้าที่ของชนาธิปสงกสินจอมทัพจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรซึ่งโค้ชโต่ยพูดถึงสาเหตุเลือกปลอกแขนให้กับบุญจังทำหน้าที่หนนี้ว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาเคยเป็นกัปตันทีมเราจึงมองว่าเขามีประสบการณ์มาแล้วด้วยคุณภาพของเขาและความรับผิดชอบทั้งในและนอกสนามที่ต้องสูงอีกทั้งยังเป็นผู้เล่นในต่างแดนที่จะนำหลายสิ่งมาช่วยทีมได้ หลังจากมุ้ยได้หลุดโผไปก็เป็นเจ้าอุ้มนี่แหละครับจะมาแทนที่เป็นกัปตันทีม มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ โค้ชโชคยันมีที่ว่างสำหรับกองหน้าทีมชาติไทยลีกสองแน่นอนจากการถอนตัวของสองดาวยิงธีรศิลป์แดงดากับสุรชาติสารีพิมพ์กัปตัน บี จี ปทุมยูไนเต็ดจนเหลือกองหน้าเพียงรายเดียวก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนซูเปอร์ซับคนล่าสุดของ เอส ซี จี เมืองทองที่ยิงประตูชัยพาทีมบุกชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป สามต่อสอง ในไทยลีก สองพันสิบเก้า เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ต้องเรียกชนานันท์ป้อมบุปผาจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี เข้ามาแทนนะฮะ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ว่ามีโอกาสที่จะดึงกองหน้าจากไทยลีกสองเข้ามาหรือไม่โดยได้รับคำตอบว่าผมได้คุยกับโค้ชโตยแล้วว่าใครที่ผลงานดีขึ้นมาเราจะเรียกเข้ามาหมดไม่สนใจว่าเขาจะเล่นอยู่ไหนเพราะเวลานี้เราติดเรื่องของศูนย์หน้าตัวไทยจริงๆเนื่องจากไทยลีกมีกองหน้าไทยน้อยมากทำให้เรายังไม่เห็นว่าน้องคนไหนจะก้าวข้ามผู้เล่นต่างชาติขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าทีสองเก่งจริงเราก็ต้องเรียกมาติดทีมชาติเช่นกันเหมือนเมื่อก่อนที่ทีมเรียกสุพจน์จดจำเข้ามา อย่างไรก็ตามณเวลานี้ลีกของบ้านเราก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นทีสองก็เดือนกว่าๆทว่าผมเห็นศักยภาพแล้วหากคุณพร้อมที่จะทำผลงานให้ดีเราก็ต้องเรียกมาติดทีมชาติฉะนั้นน้องๆไว้ใจได้เลยถ้าแสดงศักยภาพในสนามได้พวกเราก็พร้อมจะดึงมาเข้าทีมชาติอยู่แล้ว ข่าวต่อไปนะฮะ จิตปัญญาภูมิใจติดทีมชาติไทยครั้งแรก เจ้าของฉายาน่องคลาสสิก จิตปัญญาที่สุด จอมทัพของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ซึ่งมีชื่อเป็น สามสิบ คนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการทำวีซ่าเพื่อเข้าประเทศจีน ทว่าการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวกลับหลุดโผไปอย่างน่าเสียดาย กระทั่งการรายงานตัวของขุนพลฝั่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อเช้านี้อดีตจอมทัพเกรกคูชัยนาทฮอร์นบิล บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ได้คัมแบ็กสู่ทีมอีกครั้ง ซึ่งเพลย์เมเกอร์จากถิ่นสามอ่าวสเตเดียมเปิดใจเรื่องนี้ว่า นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ติดทีมชาติไทย ผมไม่เคยผ่านการเล่นให้กับทีมชุดไหนมาก่อนเลย ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจอย่างมากทีเดียว ส่วนตัวตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาร่วมกับทีม อีกทั้งยังจะได้เดินทางไปจีน เพื่อลงเล่นในเกมนานาชาติ ทว่าผมเองต้องปรับตัวเองให้เข้ากับแท็กติกของทีมโดยเร็วที่สุด โดยจิตปัญญาที่สุดก็เผยสุดตื่นเต้นและภูมิใจหลังได้รับใช้ทีมชาติครั้งแรกนะฮะ มาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เกิกฤทธิ์สารัตเปิดใจคัมแบ็กทีมชาติไทย เกิกฤทธิ์ทวีการกัปตันชลบุรี เอฟ ซี เปิดใจในการคัมแบ็กสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในรอบเกือบสองปี หลังจากมีชื่อครั้งสุดท้ายในการบุกไปแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสี่ ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกลุ่ม บี ดีใจครับที่ได้กลับมาหลังจากไม่มีชื่อ สอง ปีที่ผ่านมา ผมเองพยายามทำงานอย่างหนักกับสโมสร ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ค่อยจะสนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายที่เกิดขึ้น ผมเองอยากจะทำให้ดีที่สุด ไม่อยากให้ใครมาว่าเราได้อีกแล้ว แต่ผมไม่ได้หวังว่าจะเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับจีน เนื่องจากผมอยากพยายามโชว์ฟอร์มให้ดีในช่วงของการฝึกซ้อมมากกว่า เพื่อทำให้สตาฟโค้ชได้เห็นศักยภาพของเรามากกว่า แต่การกลับมาสู่ทีมชาติไทยครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นนักเตะใหม่ที่ติดทีมชาติ อยากจะทำความคุ้นเคยกับทีมเพื่อร่วมทีมให้ได้มากที่สุดครับ ด้านเพื่อนสนิทอย่างสารัชอยู่เย็นแห่ง เอส ซี จี เมืองทอง ซึ่งกลับมาสู่ช้างศึกอีกหน หลังครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องเปิดบ้านแพ้จีน เมื่อวันที่ สอง มิถุนายนเผยว่า ผมดีใจที่ถูกกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ส่วนทัวร์นาเมนต์ไชน่าคัพน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ทดลอง ส่วนตัวผมอยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ และนี่ก็เป็นความรู้สึกในการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งของทั้งสองคนนะฮะ เรามาดูข่าวสุดท้ายกันเลยครับ พิชาเสียดายอดเล่นกับธีรศิลป์ อีกหนึ่งดาวเตะที่ถือว่ามีชื่อในทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนรายงานตัวกับทีมเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอย่างพิชาอุทา แนวรุกจอมขยันของสมุทรปราการซิตี้ ซึ่งเข้ามาแทนที่สุรชาติสารีพิมพ์ กัปตันทีม บี จี พี ยู ที่ยังมีอาการบาดเจ็บเล่นงาน เผยถึงครั้งแรกของตัวเองกับทีม รวมถึงความเสียดายที่ไม่ได้เล่นร่วมกับรุ่นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่เขาชื่นชอบ ถือว่าเป็นการติดชุดใหญ่ครั้งแรกของผมในชีวิตนี้ซึ่งจะได้เจอกับรุ่นพี่หลายๆคน แต่ก็ต้องมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ออกมาพัฒนาตัวเองให้ได้เยอะที่สุด ที่ผ่านมาเราอาจจะศึกษาระบบทีมจากในเอเชียนคัพ สองพันสิ สิบเก้า ทว่าครั้งนี้เราต้องสัมผัสจากการฝึกซ้อม ผมเองอยากจะเรียนรู้สไตล์การเล่นให้เร็วที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วผมเองก็อยากจะได้ลองเล่นกับพี่มุ้ย ที่ผมเฝ้ามองตั้งแต่เป็นเยาวชนมานานแล้ว ทว่าเมื่อพี่เขาถอนตัวจากอาการบาดเจ็บ ก็ขอให้พี่เขาหายไวๆนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ